ซื้อเป็นเซตอันนี้3 ขวด900แต่วันนี้เราไม่ขายนะ
ดูแม่กัน
พ่อจะขายบัตรกลุ่มปิดเดือนธันวาคมก่อนกลัวคุณย่าคุณยายตกหล่นเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน นะครับเราไปต่อด้วยกันนะครับเหมาเดือนธันวาคมเปิดแล้วนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มไลฟ์ในกลุ่มให้ดูโดยเอาโทรศัพท์ไลฟ์ก่อนไม่ แต่ว่าก็คือไลฟ์เต็มเราจะเป็นEP ที่7ที่8ที่9 กลางเดือนธันวาคมจ้ะ
พ่อ
ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะครับที่มีคุณแอนอรดีแล้วก็มีคืน
นี่ค่ะ ที่หายไปค่ะ
เขาดาวด้วยนะครับ
นี่คือเนี่ยผ้า
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยเหมาคือใ
ให้ได้เดี๋ยวจะให้หนูหายไปไหม
ครที่กดลิงก์ตอนนี้ได้เข้ากลุ่มตอนนี้เลย
แม่ไม่ อะไร เดี๋ยว ดูกับผ้า
355 บาทสำหรับเหมาเดือนธันวาคมแต่ว่าพรุ่งนี้จะแถมนะ
โอ้ย
จะแถมมีคอนเสิร์ตปะทะกันกับคุณ
พ่อกันพ่ออยู่กัน
โตวงโตเกียวมิวสิกนะครับแต่จะเอาโทรศัพท์ไลฟ์เราไม่ได้ไลฟ์เต็มรูปแบบพรุ่งนี้เพราะว่า
พ่ออยู่กันนะ พ่ออยู่กัน พ่ออยู่กัน พ่ออยู่กันรักแม่ไง
เล่น 2 วงแล้วมัน
เอ
ไม่ได้คุยกันก่อน
ไม่
ยานบ่เหมาะ
ไม่อยู่กันแต่ว่าเปิด
กลัวมันอาจจะไม่เหมาะสม
อาบน้ำ
นะครับก็เดี๋ยวแต่ว่าจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์บรรยากาศแบบรวมๆให้ดูในกลุ่มนะครับก็สนับสนุนหน่อยนะครับคุณย่าคุณยาย
อาบน้ำไม่กับเด็ก
FC น้องเพชรน้องพลอยอยู่ไหนยกมือขึ้น น้องเพชรยกมือขึ้น เอา กอดกันกอดกัน กอด เอา
เดี๋ยวขาหัวเลย
อะไรนะ
อย่าขัดหัว
ยาสระผม ไม่ใช่ยาสระหัว
เธอจับ
ซื้อเป็นรอบก็ได้นะครับรอบ EP
ปลาจับผมแม่
7 น่าจะเดี๋ยวนะ EP 7ราคาเท่าไหร่แอดมินตอบด้วยนะครับ
รับ
เอา
บูบู
EP 7ราคา EP 7ราคาเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่เห็นเลย
ทำอะไรเนี่ยบุย งู
อะไร
คุณเพชรทำชั่วป้าหนูแต่งงูเลย
โอ้ โดนเสื้อเลยเหรอ
เพื่อ ยิง
เหม็น
จะ
ไหนเหม็นอะไรเหม็นหัว
ไม่หวย
เหม็นผม
ไปพ่อ
ไม่สระผมนะ
ไม่ พ่อ
เด็กๆก็ใช้ได้นะครับผลิตภัณฑ์กุลิสายทั้งครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูมีทรีทเมนต์แล้วก็ยาสีฟันด้วยนะแต่วันนี้เราไม่ได้มาไลฟ์ขายของนะ
เดี๋ยวลูกไปเลยนะ
มาไลฟ์ขายบัตรกลุ่มปิดจ๋า
พ่อจ๋า มันไง
โอเคไป bye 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 คุณย่าคุณยายก่อน
ไม่อยากพักครูกับพ่อ
อ๋อ อยากอยู่กับพ่อเหรอ ได้นะ
พ่อ
หนูนั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะมานั่งข้างๆนี้โอเคครับ โอเค เอา ต้องให้ยายแตนกดให้อ่ะไปให้ยายแตน